คุณผู้ชมครับ ใครๆเนี่ยก็อยากจะเป็นราชาโจรสลัดกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับเฮ้เพราะมันหล่อเท่นะครับแน่ก็วันนี้ครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของผมนะครับกับเกมที่ชื่อว่า Skull and Bone นะครับซึ่งเป็นเกมแนวเอ่อเรือโจรสลัดยุคโจรสลัดนั่นเองนะครับคือเกมเนี้ยมี trailer อันแรกนะครับตั้งแต่ หก ปีที่แล้ว แต่ตอนเนี้ยเพิ่งได้เล่นนะครับต้นฉบับของเกมนี้นะครับมาจากเกมที่ชื่อว่า Assassin's Creed ภาค Black Flag นะครับถ้ามีคุณผู้ชมท่านใดจำได้นะครับเป็นภาคที่ สิบ ปีที่แล้วนะครับทำมาดีมากทั้งการต่อสู้บนเรือแล้วก็ต่อสู้ระยะประชิดนะครับแต่ว่าในเกม Skull and Bone เนี่ยเราไม่สามารถลงไปสู้ได้นะครับคุณผู้ชมครับน่าเศร้านิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็เน้นการต่อสู้บนเรือนะครับก็เดี๋ยวเราจะรีวิวนะครับคลิปนี้แบบไม่มีค่าสปอนเซอร์นะครับว่าเกมเนี่ยมันออกมามีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างแล้วก็ในเกมมีเนื้อหายังไงนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะเล่นให้กับคุณผู้ชมดูก่อนแล้วก็ไปสรุปท้ายคลิปนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเริ่มต้นเกมนะครับมันก็จะให้เราดู story cutscene นะครับของเอ่อยุคโจรสลัดรุ่งเรืองนะครับก็จะเป็นช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะครับซึ่งตรงกับช่วงล่าอาณานิคมนะครับส่วนที่เกิดเหตุก็ทะเลอินเดียนะคุณผู้ชมในเรื่องคร่าวๆคือคนรวยเนี่ยไม่รวยเอารวยเอานะครับรีดไถคนจนส่วนคนจนบางส่วนนะครับก็หมั่นไส้คนรวยก็เลยไปปล้นคนรวยนะครับก็เลยกลายมาเป็นโจรสลัดนั่นเองนะครับพอเข้าเกมมานะครับเราจะได้เริ่มต้นจากในฉากสงครามกลางทะเลนะครับที่มันพยายามจะแบบ present ว่าโอ้โหเกมมันยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วก็มีการต่อสู้กันระหว่างเรือโจรสลัดกับเรือของเอ่อทหารนั่นเองนะครับซึ่งมันก็เป็นคันโชกราฟิกนะฮะก็เราก็ต้องไปยิงเรือลำอื่นแบบระเบิดตุ้ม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 แบบที่คุณผู้ชมเห็นนะครับนานมากนะครับเล่นไปสักระยะหนึ่งเลยนะครับจนผมเนี่ยเมาคลื่นนะครับแล้วก็เราเนี่ยเอ่อต้องไปเจอนะครับฝูงเอ่อเขาเรียกว่าฝูงกองเรือนะครับที่เราไม่สามารถสู้ได้เป็นเพราะว่ามันมาเยอะเหลือเกินนะครับแน่เราก็เลยแบบกัปตันทำยังไงดีนะครับเอ่อชิปหายแล้วครับโดนลุมเรือแตกนะครับคุณผู้ชมนี่กัปตันพวกเรากำลังจะตาย เราต้องสละเรือแล้วตุ้ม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 จากนั้นนะครับทุกคนบนลำนี้ก็ตายนะครับกลายเป็นอาหารปลาแซลมอนนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวเราเนี่ยยังไม่ตายคุณผู้ชมเฮ้ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ นี่ครับ อันนี้คือตัวหลักของเรานะครับ เริ่มต้นขึ้นมาคือ <laughs> เราจะได้เลือกตัวละครนะครับเราก็จะได้เลือกเป็นเอ่อ เอ่อเป็นทาส <laughs> เป็นทาสเป็นโจรสลัดนะฮะเป็นโจรสลัดนะเป็นโจรสลัดยุคนั้นก็ไม่มีใครเขาขาวหรอกคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าตากแดดหน้าดำคล้ำเครียดทั้งวันนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องเป็นโอ้โหนี่ทรงผมหรือมาม่าเกาหลีวะเนี่ย เราจะเป็นผู้ชายแล้วกันนะครับน่นี่หัวหยิกหย่อยนะครับเหมือนฮามอย <laughs> นะครับแล้วก็แต่งตัวได้ด้วยนะเนี่ยเจ้าอ้วนเตี้ยเชี่ยดำอะไรยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะครับส่วนผมจะเอาเป็นอย่างนี้นะ ตาบอดสักข้างหนึ่งนะฮะเป็นต้อกระจกจากนั้นนะครับความจริงของเกมนี้ก็คือเราจะต้องเริ่มต้นจากเรือกากๆนะครับโดยมีลูกเรือขั้นต้นก็คือสองคนนะครับน้องสาวกับน้องชายนะครับแน่น้องชายนี่อาจจะตากแดดเยอะไปหน่อย เปิดมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับสุดท้ายเราคือต้องมาเริ่มต้นจากเรือกระจิ๋วนะ <laughs> อันนี้คือเรือเริ่มต้นนะครับในชีวิตความเป็นจริงของโจรสลัดสักคนหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นจากเรือเล็กๆแบบนี้แหละคุณผู้ชมนะครับ แล้วดูข้างหน้าแล้วนะคุณผู้ชมนะ นี่คือ เรือไซส์แบบ
She can tow even faster.
ไซส์มาที่มันยิงกันอยู่ความเป็นจริงนะครับแล้วเรือไซส์กูนี่คือเรืออะไรเนี่ย
Trim the sails.
อ่ะ quest แรกนะครับเราจะต้องเอ่อเราจะต้องไปที่เอ่อท่าเรือนะครับท่าเรือคุณผู้ชมนะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นเด็กใหม่เหมือนกับเรานะครับคุณผู้ชมครับเพิ่มเติมเลยคือพวกมันกำลังล่าฉลามมันอยู่คุณผู้ชมเห็นไหม พวกนี้มันคือเด็กกีกีนะครับล่าฉลาม <laughs> โอ้ยเราต้องอ๋อเรา สามารถ
Look, a broken mast on that island.
loot ไม้ ได้ด้วยเหรอ โอ้โหภาพสวยมากนี่นี่ loot loot โดบท <laughs> กูโดบท กูกด F รัวๆเปิดในเรื่องมานะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นบรรดาเด็กใหม่นะครับเหล่าโจรสลัด rookie นะครับต่างที่จะจะเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตนะครับเพื่อตามหาวันพีซนั่นเองนะครับ <laughs> โอเคช่วงต้นเกมเราจะต้องทำ quest น่าเบื่อก่อนนะคุณผู้ชมนะ quest น่าเบื่อนะครับก็เป็น quest แบบ เราต้องมาเจอว่าเป็นเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ เต้นแรงเต้นกากันใหญ่พวกมึงว่างๆไม่ไม่ทำเชี่ยอะไรกันเลยนะครับคือแบบวันว่างคือมาต่อยกันเล่นนะครับแน่ก็สมก็เป็นโจรสลัดนะครับแล้วก็กินเหล้าเมาแล้วก็ออกปล้นนั่นเองนะครับเอาล่ะหัวหน้า นะ What's up bro
I told Captain we see
ตัวนี้มันก็มาสอนเรานะครับ บอกว่านายเห็น
the Exeter's guts spilled across these shallows,
เรือลำนั้นไหม มันพังเนี่ยเกิดจากการที่กัปตันน่ะไม่เอาอะไรเลย
and I'm surrounded by drunken sluggards who believe they are doomed to this hellish rock.
วันๆเอาแต่ กินเหล้า หรีผู้หญิง
And where were you, Captain,
แล้วก็ ส่องสาวโอลีแฟน
while the Exeter was hounded by British frigates?
แต่ถ้า นายจะเป็นกัปตันแล้วก็นายจะเป็นกัปตัน แบบไหน
No doubt cowering.
ก็สำหรับไป quest แรกครับเราจะต้องไปเอ่อเรียกได้ว่าไปปล้นไปหาของนะครับตามท้องทะเลนะครับแม่งเมาทั้งเกาะเลยคุณผู้ชม <laughs> เรือแม่งก็แตกจมอยู่ตรงนี้โอเคครับภารกิจต่อไปครับเราจะต้องไปเอ่อ ไปหาข้อมูลนะแล้วก็ไปล่าปลานะคุณผู้ชมนะโดยที่เกมนี้นะเราจำเป็นที่จะต้อง เอ่อ
A little weasel to the very end.
เราจำเป็นที่จะต้องใช้นี่คุณผู้ชม
If the bastard says Wrestler might have the map to Saint Anne,
หอกแหลม แทง ในการ หาปลานะ
we should search his wreck.
นี่ปลาปลาขึ้นปลาขึ้นปลาขึ้น นะ ลูดปลาครับคุณผู้ชมครับ แน่เนื้อปลาซาดีนสุด
Saint Anne's horizon might hold the sunrise I've been yearning for.
อร่อย นี่ จริงๆเราสามารถเอ่อ
Better hope the pirates don't stab you in the back first.
ลงไปเพื่อทำการล่าฉลามไปด้วยนะครับ ตรงนั้นไงพี่หลามอยู่ตรงนั้นนะครับแน่สมัยก่อนมันอุดมสมบูรณ์นะว่าแต่ เขากินฉลามไม่ได้หรอวะ ปกติเนื้อฉลามตัวใหญ่มันจะเหม็นสาบนะครับ แอมโมเนียเยอะ
A broken mast on that island. Could there be survivors?
เอาละตอนนี้ต้องระวังฉลามมันมาเฮ้ย
Wow! That's a lot of teeth for a shark!
ปลาโอ้โหปลาเขาแม่นเหลือเกิน รอรอครับรอไก่รอไก่ครับ
Watch out for those teeth!
โอ้ย เออเดี๋ยวนะมึง โดนเอาปลาตัวนี้ก็ได้เลยเหรอ ชึบ มา อือ
Won't lie, nearly dropped my sambal back there.
นี่ครับ เราก็ได้เนื้อฉลามครับได้เนื้อฉลาม มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
Not touch us today.
อาหารเย็นวันนี้ครับเฮ้ยโอ้โหเปิดก่อนได้เปรียบเลยเหรออืม อืม แม่กุ๊ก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  เสีย บนี
We are not meant to die here.
่
Let's keep fighting.
เรียบร้ อย
Better to wet your trousers than to die at sea.
ทีนี้เราก็ได้เนื้อฉลามไปกินแล้วนะทุกคนนะ <laughs> มึงไม่ต้องคิดถึงวันพีซเลยจริงๆนะ สภาพเรือแม่งแบบผมว่าไปตกปลาแถวๆแบบอ่าวไทย <laughs> ผมก็พัดน่าจะพังแล้ว คือต้องใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะได้ ออกมาตรงนี้นะครับ เป็น quest ออกทะเลไปเกาะอื่น และนี่คือเรื่องราวนะครับของกลุ่มโจรสลัดที่เรือแตกมาก่อนหนึ่งครั้งนะครับที่จะต้องอยากจะเป็นใหญ่ในอนาคตพวกเขาจึงตัดสินใจนะครับที่จะเดินทางไปสู่โลกกว้างเพื่อตามหาสมบัติของราชาโจรสลัดที่ฝังเอาไว้และนี่ก็คือ วัน วันอะไรนะ Skull and Bone เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงเกาะโจรสลัดเกาะแรกนะครับซึ่งเป็นเกาะที่ชาวบงชาวบ้านได้กินอาหารพื้นบ้านกันมากปลาตากแห้งคุณผู้ชม <laughs> การถนอมอาหารสมัยก่อนนะครับ ถังไวน์แล้วก็บรรดาขนมปังปิ้งแน่ สมัยก่อนนี่ขนมปังรสชาติแบบ ลองกินขนมปังที่มันไม่หวานนะคุณผู้ชม นะครับสภาพมันเขากินกันอย่างเงี้ย อืมโอ้โหนี่เกาะโจรสลัดนะครับดู มีอารยธรรมมาก
Ah, smell that salt, spice, and
อืมได้กลิ่นเกลือของทะเลนี่มันเยี่ยมจริงๆใช่ไหมกัปตัน
sin, Captain. The Indian Ocean holds secrets and mysteries.
และหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นทุกอย่างสำหรับโจร
The smuggling den of Saint Anne is one of its hidden gems.
สลัดนะ นะ เราจะทำการเริ่มค้าขายที่นี่แล้วก็เหมือนกับ ว่าถ้าตาดี
Whatever a pirate needs, this place has it in stock.
ได้ตาร้ายก็ซวย
Saint Anne is where we turn our luck
ค้า อาวุธได้ที่นี่นะครับแล้วก็ เริ่มต้นชีวิตโจรสลัดในที่นี่
friend.
นะครับเกาะแรก
Scurlock can get us started.
ตัวละครกู <laughs> ทำไมตัวละครผมมันตาบอดไปข้างหนึ่งวะ ขำขำ ว่าไงเด็กใหม่ ตอนนี้เรายังค่าหัวแบบค่าหัวห้าบาทอยู่นะครับ
This one isn't gonna make it.
พวกนี้น่าจะเป็นพวกโจร
Wait, snap in
สลัดค่าหัวระดับห้าสิบล้านนะครับ
Days. That carcass is just about falling apart.
นี่ดู ดูมันเดินเข้ามาก็แบบทำขู่ทำทรง
And reeks of whale.
น่ากินเหมือนเยี่ยวประวานเลย <laughs> ดูถูกกูเลย สักวันนะสักวันเอาล่ะตอนนี้เรามีจดหมายนะครับจดหมายลับ เนี่ยซึ่งเราไปได้มานะครับแล้วก็เราจะต้องไปทำภารกิจ เปลี่ยนเรือนะครับ ใครจะไปอยากเล่นเรือเล็กๆไปตลอดชีวิตถูกไหม เอาล่ะทีนี้เราจะต้องไปหาข้อมูล นะว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรขายบ้างนะโอ้โหนี่มันคือเมืองโจรสลัดเมืองแรกนะคุณผู้ชมนะ เปิดมาก็มากินข้าวก่อนกินข้าวนะครับกินข้าวเมื่อกี้เราไปตกปลามา นี่กินเนื้อฉลามคุณผู้ชมนะ ทำให้หมดนะได้แล้วครับเนื้อฉลามก็คือเหมือนกับว่าระบบต่างๆนะครับกับกราฟิกเนี่ยเอามาจาก Assassin's Creed Black Flag มากๆนะครับแล้วก็มา adapt ต่างๆนะครับเพื่อเกิดในเกมนี้นะครับ ส่วนเมืองต่างๆแล้วก็พวก quest ต่างๆนี่เดี๋ยวเราจะวิ่งดูกันนะครับ มีนี่ร้านค้า มันบอกว่ายังคุยไม่ได้ เนี่ยเมืองโจรสลัดนี่แบบ
More drakes washed upon our
ทำอะไรกันน่ะ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปตรงนี้นะโอ้เป็นเพราะว่าเรายังเด็กใหม่อยู่งั้นสินะ เดี๋ยวต้องมาตรงนี้นะครับนี่เพื่อทำการสร้างเรือลำใหม่นะ
Ah, so you're the clerk that the
Yo what's up bro นายอยากจะเปลี่ยนฐานะอะไรสิเพื่อน
of the Exeter. Scurlock may see potential in you,
<laughs> ฉันก็รู้นะว่าใค รๆก็อยากจะขับ
but all I see is a group of pirates with salt in their breeches.
เรือขี่เรือ ลำใหญ่ นะแต่ว่าแกก็ต้องมีความสามารถซะก่อน
Tell me,
นะ
what does a pirate steals their own ship?
มันบอกว่ามีเงื่อนไขนะครับในการ สร้างเรือ
But visit my friend, Zane, the carpenter,
มันบอกว่าไปหาเพื่อนฉัน ก่อน เพื่อนฉัน
and he will the tools needed for harvesting shipbuilding materials.
เป็นช่างไม้ ฉันสามารถสร้างเรือให้ได้ได้นะแต่ถ้าขาดไม้ดีๆไม่ได้ฉันจะทำให้ไม่ได้โอเคทีนี้คือเราก็จะได้เป็น quest
Good care of your ship.
นะฮะ อ๋อเราต้องไป craft อุปกรณ์มาก่อนคุณผู้ชมนะต้องไป craft อุปกรณ์ <laughs> ทำไมคนงานที่นี่มันตัว <laughs> พี่มันตัวดำหมดเลยวะ
Jumbo.
What's up ตรงนี้จะเป็นที่ craft อุปกรณ์นะครับก็จะมี pickaxe ที่เกี่ยวข้าวแล้วก็เลื่อยหั่นไม้นั่นเองนะครับก็ต้อง craft แบบ basic ก่อนใช่ไหมอ่าฮะ อ่ะทำสิเรียบร้อยครับสามอัน
I am always here.
อืม อุปกรณ์ครบ จากนั้นมันบอกว่าให้เราไปหาอะไรเนี่ย ดูแป๊บ โอ้ต้องไปหาไม้อ่าสิ่งที่เป็นวัตถุดิบสำคัญของเรือก็คือไม้ที่ดีอย่างนั้นสินะก็จะทำเรือดีๆถ้าลำได้เราก็ต้องมีไม้ที่ดีนะ อืม วันนี้คืนลมดีนะเพราะเราต้องไปเอ่อ ออกไปล่าสักอย่างหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวที่เราต้องไปข้างบนนะครับ มุมบน เดี๋ยวตรงนี้จะเข้าไปยังไงเนี่ย
The fat merchant men have the goods we want.
เอ่ อ โอ้เราไปได้หลายที่เลยเนี่ย เอาละทุกคนกลางใบเรือ โอ้โหทั้งลำอยู่สามคน คือกราฟิกมันใช้ได้นะเนี่ยมีระบบพายุด้วยแต่ว่าหลักๆคือระบบนะครับระบบเนี่ยสำคัญเลย เพียงในตอนนี้คือ เรายังไม่มีปืนใหญ่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งระบบนะครับที่ผมคิดว่ามันควรจะมีก็คือการต่อสู้ระยะประชิดเว้ยเกมนี้คือมันเน้นแต่เรือคุณผู้ชมนะมันไม่ได้เอาการต่อสู้ระยะประชิดแบบใน Assassin's Creed มา ลงเรือน้อยรอยวน พอถึงกรุงธนก็ขายหอย มีทั้งหอยเล็กและหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่แล้วก็หอยย่อยมีทั้งหอยน้อยตัวนิดนิดเดียวนะไอหอยตัวโตฉันเอาไปโชว์กลางลำ
Storm clouds on the horizon.
ไอหอยดำๆฉันคัดทิ้งน้ำไปเลยเชียว หอยเล็กหอยโหล
This storm shall grant us great uprising.
ขาย กิโลละบาทเดียวหอยบิดหอยเบี้ยวซื้อบาทเดียวแถมสองกิโล โอ้โหสภาพเรือเล็กไอเรือที่เห็นในทะเลหมดนี่นี่คือเรือใครครับเนี่ยเรือคนหรือว่าเรือบอทผมอยากจะรู้แค่นั้นแหละ แล้วอาวุธเรือกู <laughs> อาวุธเรือกูแม่งเป็นหอก เอาหอกไปปาในเรือ <laughs> ดูนี่ปาเข้าเปล่า เฮ้ย ไอ้เฮ้ยเข้าด้วยแต่เข้า <laughs> เข้าก็จึกหนึ่ง กูขอโทษโอ้ไม่ลดเลย อย่านะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ๋อ สู้เหรอ สู้เหรอ ไอ้เชี่ยเรือกูมีแค่แบบฉมวกอ่ะมึงเอาปืนใหญ่ยิงเลย มึงไม่เกรงใจกูเลยเหรอกูใช้แค่หอกไอ้เหี้ยขอโทษ สัญญากับตัวเองครับเรือเล็กอย่าห้าว แน่ไม่งั้นก็จะเป็นแบบที่ผมเป็นแบบเมื่อกี้ครับเอาล่ะเราต้องไปตัดไม้ใช่ไหม เราต้องไปตัดไม้คุณผู้ชม รู้สึกว่ามันจะเป็นตรงนี้นะครับ ดูแป๊บข้างหน้า เราสามารถลอดช่องสิงคโปร์ตรงนี้ไปได้ลอดช่องสิงคโปร์เฮ้ยโอ้โหเรือเล็ก มาได้เฉพาะเรือเล็ก <laughs> เฮ้ยไอ้ลูกกี้ แกเองก็มาตัดไม้เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ <laughs> มาดูระบบตัดไม้นะครับอันนี้คือหนึ่งในจุดระบบที่หลายๆคนบ่นกันนะครับว่าทำไมระบบตัดไม้เนี่ยมึงจะทำระบบให้กระโดดลงไปตัดต้นไม้ไม่ได้เหรอ นะครับทุกอย่างต้องตัดอยู่บน <laughs> เนี่ยคุณผู้ชม ต้องตัดอยู่บนเรือครับฮัลโหล กระโดดลงไปตัดดิ ทีนี้พอเราได้ไม้มานะครับเราจะต้อง ไปทำเรือใหม่แน่เราจะทำเรือใหม่ ผมต้องการที่จะได้เรือลำใหญ่ เพื่อได้เป็นเจ้าแห่งโจรสลัดคุณผู้ชม
If Scurlock vouches,
นี่
then we can.
เรียบร้อย
I was.
ไหนดูหน่อยดิ ตอนนี้มีเรือให้เราคราฟลำเดียวครับเป็นเรือคาร์ดเออยังมันบอกว่าเล็กนะ อ๋อที่เหลือยังเป็นเรือไซส์เล็กอยู่นะครับสูงสุดคือเรือไซส์กลางนั่นเองนะครับ rank ห้า แต่เรือนี้ก็จะมีความสามารถต่างกันนะโอเคเราจะ craft เรือลำแรกนะครับ อ่ะมาลองดูนะครับนี่ติดปืนได้แค่หกกระบอก เชี่ยโอ้โหมีตอกเรือ ตอกสามทีเสร็จ <laughs> แม่งปรบมือให้นะ ดูทำหน้าภูมิใจแล้วเกินนะเยี่ยเรือกากๆเนี่ย <laughs> ได้แล้วครับ พี่มือจัดให้ ทีนี้คือเราจะต้องมาทำการซื้อปืนนะครับนี่เราต้องมาซื้อปืนเข้าเรือด้วย อืมดูปืนใหญ่หน่อยดิ ขอแบบเบิ่มเบิ่มนีโออาร์มสตอง มีแต่ปืนกากๆนะครับแล้วก็เป็นพวกบูปินเอ่อพวกปืนแรหายากเราต้องไปหาใช่ไหมเนี่ย แล้วมีปืนหลายประเภทด้วยคุณผู้ชมนะครับแต่ละประเภทก็ใช้ต่างกันนะเช่นปืนยิงระยะไกลระยะใกล้ระยะกลาง นะนี่ก็จะเป็นปืนใหญ่ของเรานะครับอันแรกปืนใหญ่กรุงศรีชืบ ครับ ดูครับ <laughs> จังหวะคราฟของได้ไหม มึงจะใส่แบบเพลงแบบดูตื่นเต้นทำไมวะ <laughs> แค่ปืนใหญ่โง่ๆเนี่ย ใส่เพลงก็ตื่นเต้นเลยทีนี้คือมีปืนอย่างอื่นด้วยนะครับมีปืนชนิดเป็นแบบ ปืนเอ่อปืนบอมบาร์นะปืนครกใช่ไหมเนี่ย ปืนมีเป็นตอร์ปิโดด้วยเหรอ เดี๋ยวนะมันมีมันมีตอร์ปิโดได้ยังไงอะยุคโจรสลัดเนี่ยกูไม่เชื่อหรอก ทีนี้คือเอาปืนเข้าเรือครับ ต้องมาใส่อาวุธ อันนี้เป็นเกราะ นะโอ้นี่ไงปืนหน้าคู่ อืมปืนใหญ่กรุงศรี <laughs> โอเค ใส่ปืนข้างสองข้างนะครับเรียบร้อย แล้วอย่าลืมติดลายโจรสลัดไปด้วยนะครับหัวกะโหลกในเวลาออกเรือแล้วครับทีนี้ไป เชี่ยจำนวนคนมาแล้วว่ะ แม่ เอาล่ะทุกคนกลางใบเรือ
Captain, grab your spyglass so I can identify those French creatures.
พร้อมเดิน ทางนะใจพวกแรงงาน โอ้เร็วขึ้นเยอะเลย <laughs> เร็วขึ้นเยอะเลยครับ แม่
Oblivion!
เฮ้ยมันร้องเพลงด้วยว่ะ
There was meant to walk the land, a pirate's life for
เฮ้ยมันร้องเพลงนะครับ
Last you wine and up the sails to speak to
เพลงโจรสลัด
Find yourself a
โอ้กด R เพื่อทำการส่อง โอ้โห เฮ้ยชอบชอบ โอ้เพราะจังเลยอ่ะ โอ้โห โยโห เราเราไปเก็บอะไรได้มาวะ ภารกิจแรกที่เราต้องมาทำคือการมาปล้นเรือนั่นเองครับ ซึ่งเป็นเรือพ่อค้าโง่ๆนะครับได้ตังค์ห้าสิบบาท เออบนเรือมีมะพร้าวสิบเอ็ดลูก <laughs> ไอ้เหี้ยมาปล้นมะพร้าวเหรอ <laughs> เอาละทุกคนพร้อมยิง ปั๊ม ปั๊ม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  โอ้โหชักกระสุนช้ามาก reload จริง
They're ours for the taking!
โอ้นี่มัน เอาระบบต่อสู้มาจาก Assassin's Creed Black Flag เลยเนี่ย กด R อ๋อกด R เพื่อยิงปืนเกี่ยวเรือนะครับโอ้ยไปต่อสู้ระยะประชิดใช่ไหม กด R ปึ๊บ อ๋อ ก็คือปล้นได้ทันที เอ้า คือแล้วไม่มีฉากสู้อะไรบนเรือเลย <laughs> เดี๋ยว เรือระเบิดเลยเหรอ ฮัลโหล เอาเกม Assassin's Creed ภาค Black Flag สิบปีที่แล้วเรายังเก็บเรือมาได้นะคุณผู้ชมนะ อันนี้คือแบบจมได้อย่างเดียวเหรอครับเนี่ย โอ้ my god แล้วคือระบบเนี่ยมันมีแค่ระบบเลือดเรือครับไม่มีลูกเรือตายอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีร้องเพลงแค่เนี้ย เฮ้ยมันต้องมีแบบลูกเรือตายเดี๋ยวถูกป่ะ แบบโดนยิงกระเด็นตกเรืออะไรเงี้ย เอาทุกคนร้องเพลง น่าจะเป็นฟังก์ชันที่เจ๋งที่สุดแล้วนะครับกับฟังก์ชันร้องเพลงนั้นนั่นเรืออะไรวะเนี่ยเรือนี้ดูมีของ ขออนุญาตปล้นนะครับ <laughs> จอดจอด มึงไม่ควรมาจอดตรงนี้เพื่อน อืม โยนอืม เฮ้บ ได้ป่ะเฮ้บ ทำไมมันเกาะไม่ได้วะ เฮ้บอืม อ๋อต้องโดนบนเรือจริงๆเลย อืมปล้นแม่ง ได้ขนมปัง <laughs> ได้ขนมปังมาก้อนหนึ่ง ผมเล่นเกมนี้มาน่าจะประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับอันนี้คือสองชั่วโมงนะตัดมาถึงตรงนี้ผมก็เลยตัดสินใจนะครับว่าโอเคกูต้องออกมาดูโลกกว้างนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือเรือเนี่ยยังซ้ำๆกันอยู่นะคุณผู้ชมนะแล้วก็เกมเนี่ยไม่มีระบบคนตกน้ำเว้ยนะครับมีแค่เลือดเรือกับปืนใหญ่บนเรือนะครับ ส่วนที่เรือนะครับพวกบอทเนี่ยก็จะอยู่กันเป็นฝูงๆนะครับแล้วก็เอ่อมีเลเวลสูงสุดก็คือสิบนะครับแล้วก็เรือแต่ละลำเนี่ยก็จะแบบบรรทุกสินค้าแร่มานั่นเองนะครับ ส่วนถ้าถามว่าเราสู้กับพวกนี้ไหวไหมสู้ไม่ได้ <laughs> สู้ไม่ได้มันหมาหมู่โอ้ แถวนี้แบบ แม่งซัดกันนัวๆครับคุณผู้ชม นะครับแถวนี้คือซัดกันแบบไม่หยุด นะครับมึงเก่งมาจากไหนวะ กูเนี่ย <laughs> ว่าที่กัปตันโจรสลัดในอนาคต โอ้โหดู คุณผู้ชมมันยิงแบบ missile ใส่กันแล้วอ่ะมันมันมันไม่ใช่เป็นปืนใหญ่อ่ะคุณผู้ชมดูดิ โอ้โหไอ้นี่ยิงปืนคก โอ้โหปืนคกแล้วแบบแตกจากข้างบนลงมาด้วยโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด กู <laughs> มึงยิงไม่ตายมึงยิงตอร์ปิโดเลยกันนะโอ้โห ถ้าอย่างนี้ คันไหนลำไหนเลือดน้อยสุดโอเค ลำนี้นะครับ กูเราจะไปยึดเลยโอเคไหม นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะโอ้โหแตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่ง แตกไปหนึ่ง กูชน <laughs> เย้ได้ฆ่าแล้วโอ้โห ขนาดแค่กูชน แล้วนี่เฮียเรา <laughs> กูตายด้วยตอร์ปิโด ในยุคโจรสลัด ฮัลโหล ฮัลโหลครับนะแล้วคือกูจมน้ำเลย <laughs> ไปหมดเลยครับทั้งซาก นะครับสรุปก็คือเกมนี้นะครับมีแค่ระบบบนเรือนะครับระบบคนเนี่ยคนเก่งเนี่ยไม่เก่งลูกเรือเก่งไม่เก่งนี่คือไม่มีคุณผู้ชมนะครับไม่มีนะครับเอาแล้วตายแล้วกูใส่หมวก กลายเป็นคนเวียดนามไปแล้วเอ้าโอเคครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวจะสรุปให้คุณผู้ชมฟังนะครับสำหรับในเกม Skull and Bone ในช่วงเบต้านะคุณผู้ชมนะเอาพูดกันตรงๆเลยคือไม่ได้อวยอะไรเลยนะครับอย่างแรกนะครับระบบของเกมเนี่ยมันเหมือนยังทำมาไม่ครบแบบคุณผู้ชมมันยังไม่ตอบโจทย์แบบการเป็นโจรสลัดอะคือแผนที่มันใหญ่มากคุณผู้ชมเห็นไหมคือมันไปได้หมดนี้เลยนะครับแต่ว่ามันก็เหมือนแบบเราไปแผนที่แบบเปล่าๆคุณผู้ชมคือไม่มีอะไรที่ทำให้ผมตื่นเต้นได้เลยนะครับคือเอาตรงๆนะเกมคู่แข่งนะครับอย่าง Sea of Thieves ใช่ไหมเดี๋ยวว่าแต่ Sea of Thieves เลยเอาเกมตัวเองดีกว่าที่เคยทำมาเนี่ย Assassin's Creed Black Flag เกมนี้สิบปีที่แล้วนะคุณผู้ชมเห็นไหมระบบแบบโดดลงมาจากเรือตัวเองว่ายน้ำไปหาสมบัติระหว่างเกาะนู่นนี่นั่นนะครับมันยังรู้สึกได้ฟันได้แบบได้ประจนภัยมากกว่านะครับแต่ได้ฟันปงเปงปงเปงหรือแม้กระทั่งระบบยิงต่อสู้กันบนเรือเนี่ยผมรู้สึกว่า Black Flag ยังทำดีกว่าเลยนะครับแล้วก็ระบบหาของนะครับใครมันก็อยากลงไปตัดต้นไม้เองปะวะใช่ไหมมันรู้สึกว่าแบบได้เป็นส่วนหนึ่งของเกมอะแต่แบบนี่แบบเลื่อยต้นไม้ข้างเกาะอย่างเงี้ยบ้าเหรอมันไม่ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเกมเนี้ยต้องต้องต้องพัฒนาอีกนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในเกม Skull and Bone นะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถึงแม้มันจะเป็นเกมเบต้าอยู่แต่เราก็หวังว่าให้เกมมันให้เกมมันเป็นเกมที่ดีขึ้นสักวันแล้วกันนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับซินเจียยู่อี่ซินนี้งวดไช้ก็ขอให้ทุกคนรวยขึ้นรวยขึ้นเฮงๆนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนรักทุกคนเช่นเดิมบ๊ายบายครับ